สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม miZoRu นะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คการ์ดสติกเกอร์ทั้งหมด 96 ใบด้วยกันนะครับผมเป็นแพ็คการ์ดซูเปอร์พรีเมียมแพ็คการ์ดพรีเมียมแล้วก็แพ็คการ์ดธรรมดานะครับแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปที่แพ็คการ์ดพรีเมียมมากกว่า 50 ใบเลยนะครับ อย่างแรกเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราขาดอะไรบ้างนะครับปัจจุบันนะครับเราขาดสีทอง 2 ใบนะครับ สีทอง 3 ดาว 1 ใบนะครับอันนี้ ไม่มีสีทองแล้วก็ ขาดด้วยนะครับ3ดาว ต่อมาครับอันนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ขาด3ดาวไม่ทองเนาะส่วนใหญ่แล้วเราจะขาดสีทองนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้สีทองกลับมากี่ใบนะครับกับสติกเกอร์ของเราทั้งหมด 96 ใบด้วยกัน เราจะเริ่มเปิดที่แพ็คธรรมดาก่อนละกันนะครับผมใบแรกครับผมสีทองเลยปะล่านะครับออกมาซ้ำเหมือนเดิมนะครับผมใบที่2สีทองหรือว่าซ้ำ อย่างน้อยเอาคอลเลคชันที่ มันไม่มี3ดาวแล้วก็ปิดได้ไหมสติกเกอร์อันนี้นะครับผมเอามาจากภารกิจเที่ยวรอบโลก50รอบนะครับก็ใช้เพชรไปจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้น ออกมาหน่อยสีทอง เฮ้ย3ดาวแต่ซ้ำอ่ะ เฮ้ย3ดาวอะไรไม่เคยเห็นหน้าซ้ำได้ไงเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าแต่ซ้ำเหรอ แปลกมากอันไหนไม่รู้นะครับ ก็ไปเปิดกันต่อนะครับผม นับซิกี่ใบแล้วครับผมครบหรือเปล่าผมนับถูกหรือเปล่านะ96ใบหรือเปล่า ใบนี้เห็นบ่อยมากนะครับเป็น3ดาวที่ออกง่าย มาต่อครับผมโชว์1ดาว3ดาว รถตำรวจนะครับ2ดาว มัน จะไม่มาเชียวหรือเยอะขนาดนี้นะครับผม เปิดธรรมดาให้หมดก่อนนะครับ โอเคธรรมดาไม่ได้อะไรเลยนะครับต่อไปนะครับเราไปดูที่ แพ็กการ์ดสติกเกอร์พรีเมียมกันดีกว่า ใบแรกครับ เห็นทองทองแต่ไม่มีอะไรเลยนะครับใช้เพชรเยอะนะ นี่แกใช้หลายเพชรนะเว้ยเอ้ยแกไม่มาเหรอ ไม่มาแน่เหรอ จะไม่มาจริงใช่ไหมเนี่ย เขาเอาจริงว่ะ จะแน่จริงขนาดไหนล่ะจะแน่ขนาดไหน มันจะซ้ำทุกใบเลยเหรอ จะซ้ำทุกใบเลยเหรอ พรีเมียมจริงปะเนี่ย เมียมแบบไหนอะฮะ เฮ้ยจะไม่มาจริงๆหรอทุกคน เฮ้ยไม่ซ้ำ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  ใบนี้ไม่ซ้ำแต่เป็น2ดาว แผนที่อะไรเนี่ย จนภัยแผนที่ประจนภัยขาด1ใบนะครับตอนนี้ มาเปิดตรงนี้เลยเนาะ เปิดตรงนี้ได้ด้วยฮะ โชว์เราก็ไม่เห็นนะดิว่ามันซ้ำไม่ซ้ำอะเปิดข้างนอกแหละ ถ้าไม่ซ้ำมันจะมีแดงๆขึ้นมาเนาะ ปึ๊บ ซ้ำ ซ้ำมันแน่ว่ะไอเนี่ย ไอนี่มันแน่ว่ะทุกคน แน่กับเรามากเลยอะ ซ้ำไหม3ใบ โห โอ้ 5,000 เพชรเองนะรางวัลเนี่ย เธอเอ้ยฉันเที่ยวรอบโลกหมดเพชรขาดทุนหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ50ใบเนี่ย ได้กำไรไหมเนี่ย5,000 เพชรเนี่ย วันนี้เธอจะไม่มาเลยใช่ไหมเธอ เธออยู่ที่ใด เธออยู่หนใด ฉันตามหาเธอไม่เจอ ไม่เจอจริงครับทุกคน ออกกันบ้างไหมใครปิดหมดแล้วมั้ง ใครปิดกันหรือยังสีทองเนี่ยขอสีทองสักใบไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ เที่ยวรอบโลกไปแบบ50รอบอ่ะ จะไม่ให้ฉันเลยดิ ใจร้ายไปเปล่า ใจร้ายว่ะ ใจร้ายมาก ไม่มาเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ซ้ำทุกใบอ่ะ โอ้ ไหวไหมเนี่ย จะไหวกับมันไหมเนี่ย3ดาวแต่ซ้ำ นะครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ซ้ำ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  ขาด3ดาว ขาดแต่ของยาก ขาดแต่ของยากทุกคนขาดแต่ของยาก ไอ้ มีใครปิดแบบครบทุกใบแล้วป่ะ มีใครจะแข่งกับเราไหมใครจะปิดก่อนกัน เราหรือคุณจะปิดก่อนกัน เฮ้ยไม่ซ้ำสีทองเปล่าโอ้ไม่ทองแผนที่อวกาศเนี่ยจำได้ นี่ไงปิดแล้ว อวกาศนะครับ ได้คอสตูมมาแต่เอามาใส่ให้ใคร เอามาใส่ให้ใคร ไม่รู้ใครจะใส่ ขอสีทองสักใบได้เปล่าให้มันคุ้มแบบ ทุนน่ะ อย่างน้อยฉันใช้เพชรในการซื้อแกมานะเนี่ยแพ็กการ์ดพวกเนี้ย เฮ้ยมันไม่มาเลยครับ มันจะแน่ขนาดไหนวะฮะมาสิ จะแน่ขนาดไหน ไปเราไปเราลุย ไม่รีเกมไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ หมดแล้วนะครับผม สำหรับ50กว่าแพ็คเนาะมันมีอย่างอื่นจากกิจกรรมด้วย ไม่มาสักใบนะครับซูเปอร์พรีเมียม ซูเปอร์จริงเหรอ แบบนี้คือซูเปอร์แล้วเหรอ โอ้โหนี่อันนี้ซูเปอร์ใช่ไหมเนี่ย เกลือมาก เกลือมาก เกลือมากโคตรเกลือ โคตรเกลือ เกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เกลือ สีทองสักใบไม่มี ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยจะหมดแล้ว2แพ็คสุดท้าย มันเกลือทุกใบ มันเกลือทุกใบ เกลือยังแพ็คสุดท้าย จบ มหากรรมความเกลือนี้อย่าหาทำนะครับผม อีเวนต์คราวหน้ามาไม่ต้องไปเที่ยวรอบโลกแล้วเนาะ เปลืองเพชรนะครับ โอ้นี่คือสิ่งที่เราได้กลับคืนมานะตอนนี้ก็เหมือนจะขาดแค่สีทองเท่านั้น อันนี้ก็ปิดใหม่นะครับซึ่ง เอามาใส่ให้ใครดีแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่ก็ยังไม่มา ทำไมแกไม่ใช่ทองอ่ะฮะทำไมแกไม่มา ใครมีไหมใครมีไหมส่งมาให้หน่อยแล้วส่งมาให้หน่อยส่งมาให้หน่อย ส่งมาให้หน่อยครับ โอ้ยนี่ก็ไม่มา อะไรอ่ะไม่มาเลยอ่ะ คน ไอเนี่ยได้มา4อันแล้วเนี่ย สีทองยากมากอ่ะ ยากสุดๆนะครับ97ใบ ยากมาก มีอีกไหมมีแจกอีกไหม แกจะแจกอีกไหม มีไม่มีแล้วเหรอ พรีเมียมเหรอ เป็นกิจกรรมที่ โอ้ยคอลเลคชันสติกเกอร์เขามาเพื่อให้เราได้เพชรมากขึ้นหรือว่ามากินเพชรเรามากขึ้นเนี่ย มี login 21 วันเนาะก็สามารถเลือกสติกเกอร์ได้1อัน อันเดียวเองอะ <laughs> อันเดียวอะอันเดียวเท่านั้น เนี่ยอันเดียวเลยอะ ขาดทุกอันอะให้เลือกอันเดียวนะครับ โอเค <laughs> ก็ โอ้ยตอนแรกกะว่าจะได้สักใบอะตอนนี้ไม่ได้สักใบเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับยังเหลืออีกตั้ง29วันเนี่ยนะ <laughs> ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคนได้กี่ใบแล้วนะครับผมสำหรับ ID นี้ก็มี ID เดียวนั่นแหละได้97ใบแล้วมีใครได้มากกว่านี้ไหมหรือว่ามีใครได้108ใบครบไหมนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกคนยังได้ไม่ครบหรอกนะครับเพราะว่าคนที่จะได้ครบคนแรกก็คือผมนี่เองนะครับผมก็พรุ่งนี้ก็น่าจะครบแล้วพูดเหมือนมันง่ายมากอะ พรุ่งนี้ก็ครบแล้วนะครับคอยดูได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาอวดมาขิงกันได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน